วันนี้มานอนโรงแรมที่ สเปนมูระเดี๋ยวนะสเปนมูระนะคะ ที่จังหวัดมิเอะ ห้องนอนสีชมพูด้วย แต่ว่าเราได้ลงทุนกับค่าโรงแรมไปแล้วนะคะ ก็เลย ต้องกินอาหารแบบ ในคอนวีนิอีอีอีแต่อาหารคอนวีนิก็อร่อยนะคะ จริงๆมันราคามันก็ไม่ได้ถูกขนาดนั้น วันนี้ซื้อมาคอนวีนิคือ Family Mart นะคะ ที่เมื่อกี้ไปแวะมาเดินห่างจากกิโลไปประมาณห่างจากโรงแรมไปประมาณกิโลหนึ่ง อันนี้คือข้าวหน้าเนื้อย่างนะคะ 500 เยนนะคะ หมูชุ่ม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  แล้วก็อันนี้คือคาโบนาร่า เอ๊ะ ออกเสียงถูกไหมนะ แล้วก็ซื้อไก่ทอดมาด้วยนะคะ ของ Family Mart ซึ่งแบบว่า Family Mart เนี่ยทำของเมนูของทอดอร่อยมากเลย แล้วก็ที่ขาดไม่ได้ของเมนูคันไซก็คือเมนูโอโคโนมิยากินะคะ เดี๋ยววันนี้ จะกินเมนูนี้เป็นอาหารเย็น แล้วก็อันนี้ซื้อมากินพรุ่งนี้เช้า เพราะว่ากลัวว่าจะไม่มีอะไรกินตอนเช้า ที่โรงแรมไม่ได้รวมอาหารเช้าไว้นะคะ ราคา นี่คือไข่ต้ม แบบออนเซ็น ส่วนนี้ก็จะเป็นบรรยากาศโรงแรมข้างนอก เดี๋ยวจริงๆอยากพาไปดู ตอนกินข้าวเสร็จเอาสะท้อนแต่เตียง ข้างล่างมี สระว่ายน้ำด้วยนะคะ ตอนนี้ค่อนข้างเงียบมากๆเลย คือจริงๆตรงนี้มันเป็น ทำยังไงให้เห็นดีอะ ข้างนอกตรงนู้นมันจะเป็นเตมาพาร์คนะคะ คือเป็นสวนสนุกค่ะ มันเป็นโรงแรมที่อยู่ในสวนสนุกค่ะวันนี้ จะกินอะไรก่อนดี จริงๆที่อยากกินที่สุดวันนี้คือ คาโบนาร่าค่ะ แต่ว่าพอเมื่อกี้ไปเห็นเนื้อมานะ เห็นเนื้ออันนี้มาแล้วก็รู้สึกว่า น่ากินมากเลย 500 เยนอะ500 เยนคือตอนนี้กี่บาท 120 บาทไหมคะ หรือว่า น่าจะประมาณ 120 บาท แต่ไม่ค่อยอาหารสุขภาพเท่าไหร่นะคะ เป็นอารมณ์แบบ ง่ายๆ ไม่มีผักเลยเท่าไหร่ เรา โดน Facebook บอกว่าให้ไลฟ์สด 7 วัน ไม่งั้นจะไม่ปลด บัญชีให้ งงมากตอนนี้ Facebook มีปัญหานะคะ ก็เลย ต้องสร้างภารกิจให้กับตัวเองคือไลฟ์ 7 วัน ซึ่งก็ยังไม่รู้ว่าจะไลฟ์อะไรดีใน 7 วันนี้ วันนี้มาเที่ยวที่จังหวัดมิเอะพอดีเมื่อวานไลฟ์ไปหนึ่งครั้งแล้วเมื่อวาน ที่ไปนั่งอยู่ตรงพุ่มไม้นะคะ ที่มีคนดูหรือเปล่าไม่แน่ใจ คนที่กำลังดูตอนนี้มีคนดูหรือเปล่าไม่แน่ใจ แต่ว่าไปนั่งตรงพุ่มไม้ที่อยู่ใกล้ๆกับ ป้อมตำรวจอะไรเงี้ย ไปนั่งจุ่มปุกอยู่ตรงนั้น ประมาณ 18 นาทีไลฟ์แล้วเรียบร้อยนะคะ วันนี้ก็ เลยอยาก ไลฟ์สดอีกเพราะว่ายังอยู่ในระหว่างการท่องเที่ยวอยู่ที่จังหวัดมิเอะนะคะ แล้วก็มาเที่ยวที่สเปนมูระก็คือหมู่บ้านสเปน ซึ่งเป็นสวนสนุก ที่อยู่ในสวนมิเอะเป็นสวนสนุกใหญ่เลยสวนสนุกญี่ปุ่นแบบ ที่คนไทยจะรู้จักส่วนใหญ่ก็จะเป็นพวก USJ Disney อะไรอย่างงี้ใช่ไหมคะ มี <laughs> เบียร์กุงครับ สวัสดีค่ะ เซนเซน่าจะไลฟ์แค่แบบเดียวมากๆเลย เพราะว่าตอนนี้หิวข้าวอยากกินข้าวต่อมาก แล้วก็ที่โรงแรมนี้มีออนเซ็นด้วยนะคะ ออนเซ็นที่ทุกคนน่าจะ ชอบไหม ไม่รู้ว่าคนญี่ปุ่นนะชอบออนเซ็นมาก แต่ว่า คนไทยอาจจะยังรู้สึกเขินๆหรือเปล่านะ เมื่อกี้แอบไปดูสถานที่มานิดนึงก็รู้สึกว่าน่าเข้าเหมือนกันนะคะออนเซ็น มีโรงแรมที่มาวันนี้เนี่ยเป็นโรงแรมที่ค่อนข้างจะแบบว่า มากับครอบครัวกันเหมือนคนจะมากับครอบครัวกันเยอะ แล้วก็รวมถึงคนที่มาเป็นคัปปุรุหรือแฟน อะไรอย่างเงี้ยหนุ่มสาวก็เห็นมีอยู่ แต่ส่วนใหญ่จะเป็นคนเกษียณแล้วกลับมาครอบครัวมากกว่านะคะ <laughs> หมีบอกว่ามาไม่เคยทันมีแต่อุปสรรคไม่เป็นไรค่ะหมี ต้องไลฟ์ภารกิจครั้งนี้ที่โดน Facebook บอกมานะคะ คือเขาให้ไลฟ์7วันต่อกันถึงจะปลดล็อกบัญชีให้ แบบนั้น เศร้าเลยทุกคน คลินิกหมอปองคุณ สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนที่ดูนะคะ ขอบคุณมากเลย แล้วก็ เมื่อกี้พูดถึงเรื่องอะไรนะ พูดถึงเรื่องออนเซ็นใช่ไหมคะ ก็ ที่โรงแรมญี่ปุ่นส่วนใหญ่หลายๆโรงแรมเลยอ่ะเขาจะมีบริการ ถ้าเป็นโรงแรมที่ใหญ่ๆนะคะ มันจะค่อนข้างมี ออนเซ็นอยู่ด้วย คือแบบอย่างสมมติโรงแรมมี10ชั้น ชั้นที่5อะไรเงี้ย หรือว่าชั้นที่2อะไรเงี้ย ก็จะเป็นบริการของการเข้าออนเซ็นได้ เพราะฉะนั้นแบบคนที่มาญี่ปุ่นแล้วอยากจะลองประสบการณ์ออนเซ็นเนาะ แล้วแบบขี้เกียจออกไปแบบไกลๆอ่ะ ออกไปแบบนอกจากไกลๆก็ลองหาโรงแรมที่มันมีออนเซ็นอยู่ในตัว นะคะ มันก็แบบว่าสามารถเข้าบริการรับบริการออนเซ็นอะไรอย่างงี้ได้ แล้วก็จริงๆออนเซ็นน่ะเป็นกิจกรรมที่คนญี่ปุ่น ทำกันแบบกับเพื่อนก็ทำเหมือนกันเนาะ แล้วก็ เขาเรียกไงอะกับครอบครัวอะไรเงี้ยก็ไปเหมือนกัน เมื่อก่อนก็เขินๆนะ แต่ตอนนี้คือชินมากแล้วหมีบอกว่าอะไรนะหมีไปและลุยน้ำท่วมต่อ โอเคค่ะหมีขอบคุณมากนะ ขอให้น้ำท่วมที่เชียงใหม่ดีขึ้นร้อยเร็วๆ คือจริงๆบ้านจีนก็อยู่เชียงใหม่เหมือนกันค่ะ แต่โชคดีที่บ้านไม่เป็นอะไร แต่ว่า ถ้ามากกว่านี้ก็อาจจะ <laughs> เป็นแล้ว เห็นข่าวแล้วก็แต่เคยอยู่เชียงใหม่ตอนที่น้ำท่วมตลอดแล้วบ้านญาติบ้านแบบเพื่อนอะไรเงี้ยท่วมก็คือไปช่วย คือเข้าใจความรู้สึกมากๆเลย แล้วอย่างที่โพสต์ไปเมื่อวานเรื่องช้างที่บอกว่าช้างมีแบบที่ปางช้างแบบ ช้างแบบตายเยอะอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมคะ ก็คนญี่ปุ่นก็เห็นข่าวนี้เขาก็ ทักมากันหลายคนมากเลย แล้วก็แบบเอ้ยแบบเห็นใจแบบว่า ช้างของเรา ได้ตายโอ้สวัสดีค่ะคุณซามูไรโบ วันนี้มาอยู่โรงแรมที่มิเอะค่ะ มาออกไปตรงนี้เห็นทะเลด้วยนะคะ แต่ว่า ทะเลไม่สวยเท่าโอกินาวาแน่เลย ทุกคนไปติดตามเพจซามูไรบลู เมื่อกี้อ่านออกเสียงผิดปะซามูไรบลูไทยแลนด์ได้นะคะ เจ้าของเพจอยู่ที่จังหวัดโอกินาวาค่ะ แชร์ให้แล้ว ถ้าแพน้ำท่วมแล้ว โอเค ใช่ใช่ใช่นะ แพน้ำท่วมแล้ว ขอให้ดีขึ้นนะหมีกุ้ง ผม FC ครับ FC ออนเซ็นเหรอคะ หรือว่าอะไร ตอนนี้แล้ว <laughs> เก่ง is watching ตอนนี้พูดหลายเรื่องในเวลาเดียวกันมาก ก็คือที่โรงแรมตอนนี้คือชั้น2เนี่ยเขาแนะนำเลยนะคะ ว่าจะมีออนคือโรงแรมนี้เขาก็แนะนำตั้งแต่ตอนที่จะจองมาแล้วเขาบอกโรงแรมนี้ออนเซ็นดีมากแล้วนี่นั่นอะไรเงี้ย ก็เลยคิดว่าหลังจากกินข้าวอาจจะไป จริงๆอ่ะออนเซ็นเป็นคลิปที่จริงอยากแบบอยากเคยถ่ายไปแล้วนะ แต่ว่ามันถ่ายข้างในไม่ได้หรอกแบบว่าถ่ายเข้าไปแบบตอนที่เราเข้าไปอาบน้ำแล้วแบบ ห้องเปลี่ยนตัวห้องแต่งตัวอะไรเงี้ยเขาก็ห้ามถ่ายหมดเลย อ่ะนิกซัง นิกซัง มีเรื่องจะปรึกษามากมายเลยนะ <laughs> ขอบคุณหัวใจ โอ้75 star มีคนส่งดาวมา75 star ขอบคุณนะคะ นิกซังตอนนี้เรามานอนโรงแรมที่มิเอะแหละ จังหวัดมิเอะ อุ้ยแต่คือนั่งรถมาจากตัวเมืองมิเอะนานมาก แล้วก็คือรถไฟช้าด้วยเพราะว่าวันนี้มีอุบัติเหตุ ไม่ใช่อุบัติเหตุมี คนฆ่าเหมือนเขาจะกระโดดฆ่าตัวตายหรือเปล่ามั้ง ถ้าไม่ฆ่าตัวตายก็เป็นแบบคดี ที่เจอ คือที่คนแบบอาจจะแบบว่า ไปล้มตรงรางรถไฟหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะ มันก็เลยทำให้รถไฟแบบ ช้าวันนี้ก็คือจากปกติจริงๆแค่2ชั่วโมงจากตัวเมือง ทั้งหมดแบบ3ชั่วโมงกว่าจะมาถึงที่โรงแรม คมบังวาค่ะโอนี่บี กูด ตอนนี้เซนเซอยู่ที่โรงแรม แล้วก็ คือ ไฟมากเพราะไม่อยากเขาว่าอาหารที่โรงแรมแพงมากเลย คือบุฟมื้อหนึ่งคือแบบ ไม่ต่ำกว่า 8,000 เยนต่อหนึ่งคน 8,000 เยนคือกี่บาท เกือบ 2,000 บาท แล้วก็รู้สึกแบบ8,000 เยนเลยเหรออะไรเงี้ย ก็เลยไฟค่ะ เมื่อกี้แบบว่าเดินออกไปจากโรงแรมเพื่อไป Family Mart ซึ่งห่างไปแบบโลกว่า แล้วก็ คือตอนนี้ข้างนอกมันมืดมากแบบมืดมากเลยแบบจะถ่ายยังไงให้เห็นดีว่า มืดสู้ๆครับ ผมมาเที่ยวไทยตอนนี้ได้ยินข่าวน้ำท่วมในเหตุการณ์ต่างๆ รู้สึกเสียใจมากเลย ใช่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 ค่ะ ใช่ สู้ๆไปด้วยกันขอให้มันดีขึ้นเนาะ แต่คิดว่าน่าจะดีขึ้นเร็วๆนี้แล้วนะคะ ใช่ใช่มาเที่ยวค่ะ มาเรียนก็น่าจะกลับแล้ว ตอนนี้อยู่สักใช่ ทะเล ไม่มีทะเลที่ไหนชอบเท่ากับโอกินาวาที่เมื่อวานเพิ่งอัพไป โอ้จ๊ะชินิจิ <laughs> คุณชินอิจิดูเราอยู่ <laughs> จ๊ะชินอิจิ <laughs> ค่ะ ก็วันนี้ถ่ายคลิปไว้หลายเรื่องเหมือนกัน เพราะว่าไปเที่ยวสวนสนุกมาด้วยนะคะ ของมิเอะ จริงๆแล้วคือทำยังไงดี อยากถ่ายให้เห็นข้างนอกว่ามันแบบเป็นบรรยากาศยังไงตอนกลางคืนชิโตมัตตินี้ สู้ๆครับ <laughs> ขอบคุณค่ะ ขนมผิง ขนมผิง ชื่อน่ารักจัง โอ้ ฉันจะตกไหมเนี่ย จีนเซนเซไอใต้ตานจางเราไม่ได้เจอกันเลยอ่ะ ตั้งแต่เมื่อนานแสนนาน ย้ายไปอยู่โตเกียวเราไม่ได้เจอกันเลยเนาะ โว้โอเค นี่คือมุมที่ถ่ายจากโรงแรมตรงระเบียงนะคะ ตรงนี้มีเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ โอ๊ย สมองไลฟ์ที่ไลฟ์ไม่เคยพูดรู้เรื่องเลยอ่ะ พูรู้พูรู้พูรู้สระว่ายน้ำค่ะ แต่ไม่มีคนเล่นแน่นอน ถามนิดนึงนะคะ คุณจีนจังหวัดอะไรในญี่ปุ่นเหรอครับ โอซาก้าเหรอครับ อยู่จังหวัดเกียวโตนะคะ แต่ว่าไปโอซาก้าบ่อยมากเลย นี่มืดไหม เนี่ยแล้วคือเราเดินออก <laughs> จากโรงแรมตรงนี้ไปใช้เวลาประมาณ1ชั่วโมงเพื่อไป Family Mart ไฟมากในการที่จะไปซื้ออาหาร เพราะไม่อยากกินอาหารที่โรงแรมมันแพง นี่คือการเที่ยวแบบคนประหยัด อะไรใช่ปามซางมืดมากเธอ ใช่ใช่ใช่ ประมาณนี้ค่ะคนฮอกไกโด ฮอกไกโด ฮอกไกโดยังไม่เคย เอ้ยไม่ใช่ยังไม่เคยไป เคยไปหลายครั้งมากเลย ชอบมาก แต่ไม่ชอบตอนที่มันหนาวนะคะ ปีหน้าน้องจะกลับไทยแล้วนะ ก่อนกลับจะอยู่เกียวโตสัก3อาทิตย์ฮะไว้นานก่อนฮะ ตานคางตานจังหมายถึงว่า ตานจังจะกลับไทยตลอดไปเหรอ หรือว่าแค่กลับบ้านแป๊บเดียว มีน้องมาเมนนะคะ น้องชื่อตาลทำงานอยู่ที่เกียวโต โอ้ยเป็นเซมไปจีนอีก เป็นรุ่นพี่อีก เพราะว่าอยู่ญี่ปุ่นมานานกว่าจีนอีก ตาลจังเดี๋ยวไว้เราทักคุยไลน์กันนะคะ ถ้าตั้งโต๊ะริมสนามจีนไฟเปิดเพลงบรรยากาศได้เลยใช่ค่ะ บรรยากาศได้มาก แล้วก็คือเงียบมาก เงียบมาก แต่ว่าอย่างหนึ่งก็คือมันไม่มียุงนะคะ ที่ญี่ปุ่น มันก็มีแต่ว่าหมายถึงว่ามันน้อย มันไม่ชุกชุมเท่ากับที่ไทยเท่าไหร่はい、そろそろโซโลโซโลไปแล้วนะคะ อาหารที่อุ่นไว้นั้นคือ น่าจะเย็นหมดแล้ว เดี๋ยวต้องขออนุญาตกลับเข้าไปในห้องเพื่อไปกินข้าวนะคะ กลับถาวรค่ะ เฮ้ย จริงเหรอ น้องตาล ทุกเวลาที่ทุกคนแบบว่ารู้ว่าทุกคนที่อยู่ญี่ปุ่นด้วยกันแล้วอยู่ดีๆย้ายกลับไทยอะรู้สึกแบบใจหายมากเลย กลับถาวรเลยเหรอ มาโซดาเน่ทุกคนมีเหตุผล ว่าเราต้องเมามอยกันนะ โอเคค่ะทุกคนขอบคุณมากๆเลยนะคะ ที่ดู ภารกิจไลฟ์ของจีนวันนี้เสร็จแล้ว แล้วก็ จะต้องทำให้ถึง 7 วันตามที่ Facebook เขาสั่งมา แบบ คือมีปัญหากับ Facebook ตอนนี้ คือเขาคิดว่าจีนเป็นสแปมหรืออะไรก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะคะ คือแบบกลัวกลัวเหมือนกันว่าแบบเพจจะเป็นอะไรหรือเปล่า ก็เลย เขาก็เลยบอกว่ามีหนึ่งวิธีแก้ก็คือไลฟ์ไป1อาทิตย์ ซึ่งปกติ เวลาจีนไลฟ์ก็รู้สึกว่าจะพูดไม่ค่อยรู้เรื่องเท่าไหร่เหมือนไม่ได้เตรียมมา สวัสดีค่ะอากิโรซัง กิโรซังありがとうございますอ่ะ <laughs> เดี๋ยวอ่านไลน์นะคะกิโรซัง เฮ้ย อ๋อชมชาเดียวซัง ไปแล้วนะคะทุกคนวันนี้ขอบคุณมากๆนะคะ มาตะเดี๋ยวหลังจากนี้ ถ้ามีโอกาสได้ไปออนเซ็นคืนนี้ก็ จะมารีวิวให้ฟังว่าออนเซ็นดีไหม ทุกคนโอยาซึมินาไซค่ะ เร็วไปหน่อยเนาะที่ไทยเพิ่ง5 โมงเองนี่ บ๊ายบายขอบคุณนะคะ เจอกันค่ะ จาซัง คิริมัส。